ของผมเนี่ยใช่นักเตะบราซิลหรือไม่
มันเคยล่อคนบราซิล มันกดสาวบราซิลยู่เลยอะ
อันเนี้ย
ส่วนของผมเนี่ยเป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์หรือเปล่าเป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์หรือเปล่า
นี่ สวัสดีครับ อยู่กับพวกเราสี่แยกซอยเจ็ดอีกแล้วนะฮะสำหรับวันนี้ก็เป็นจุดรวมพลนะครับ ช่วงนี้ก็คลิปเราจะออกมาบ่อยๆหน่อยเป็นจุดรวมพลนะ แล้วก็วันเนี้ย รู้เลยนะครับว่ามานั่งอยู่ตรงนี้ต้องมีเกมเล่นนะฮะแล้วเกมนี้ก็คือ แกเป็นใคร แกเป็นใคร จับฉันมาทำไม แกต้องการอะไร จับฉันมาทำไม
ไม่ใครห้ามเลยเหรอ
พี่แนะนำตัวผมหน่อยดิ
นี่ครับนี่ครับนี่ก็เป็นน้องใหม่นะครับเขาอยากเล่นเขาอยู่หลังกล้องมานานแล้ว แล้วแบบว่าเกมเนี้ยน่าจะเก่งก็เลยอยากออกมาข้างหน้ากล้องมากนะ
ผมชื่อแล้ว
คุณชื่อ
ตีตะแคง
อ่ะคิดยังไงถึงอยากมาเล่นดีกว่า
ยืนเมื่อย ยืนหลังกล้องอ่ะยืนทีก็ชั่วโมงนึง
เฮ้ยถอดแว่นออกมา
ถอดออกบอร์ดเลยนะผมอ่ะ
ก็ต้องเนี่ย
กติกาเกมแกเป็นใครผู้เล่นจะต้องทายคำบนหัวของตัวเองให้ถูกเพื่อรับคะแนน โดยจำกัดรอบวนเล่นด้วยกันทั้งหมดไม่เกิน 5 รอบ ผู้เล่นจะต้องตอบคำบนหัวของตัวเองให้ได้ ผู้เล่นที่ทายคำบนหัวของตัวเองถูกเป็นคนแรกได้รับ 5 คะแนน ส่วนผู้เล่นทายคำบนหัวของตัวเองได้เป็นคนถัดไป จะได้รับคะแนนลดลงทุกๆ 1 คะแนน ผู้เล่นที่มีคะแนนน้อยสุด 2 อันดับสุดท้ายจะต้องโดนทำโทษด้วยหมัดเทวดา
รู้ละว่าหมดอะไร
โอ้ ตัวละครผมเนี่ยปล่อยสายตาได้ไหมปล่อยลำแสง
ปล่อยใส่
ปล่อยลำแสงได้ไหม
อย่างนั้น
ปล่อยลำแสงได้ไหม
วิ่ง วิ่ง
ทำไมคิดนานจัง
ปล่อยไม่ค่อยได้ส่วนมากปล่อยอย่างอื่นมากกว่า
มันปล่อยจริงนะปล่อยอื่นจริงนะปล่อยจริงมันปล่อยฝังเลยอ่ะ
ใช่เหรอวะตัวไหนวะเนี่ย
ตัวละครผมเนี่ย
ไม่ใช่
ยัง
โอเค
เป็นผู้ชายใช่ไหม
แล้วแต่ multiverse
ส่วนมากเป็นผู้ชาย
ส่วนมากเป็นผู้ชายแล้วแต่ multiverse อุ้ย
มีผู้หญิงด้วยนะ
ฮะ
มีผู้หญิงด้วย
อ้าวอย่างนี้รู้เลยเนี่ย
เคยเห็น
อย่างนี้คือรู้เลยเนี่ย
ถ้า
แต่เท่าที่พี่รู้มีแต่ผู้ชาย
ไม่มี
ยังของผมเนี่ย เหาะได้ไหม
เคยดูนะเหมือนเหาะอยู่
ใช่ก็ได้
มันเหาะไม่ได้แต่มันโดดสูงแล้วกันพี่ว่าโดดสูงแบบปีนตึกโดดสูงอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยรู้เลย
เอาดิเอาดิเอา
ยัง
ยัง
มาตามผมนะตัวละครผมเนี่ยบินได้ไหม
มันเคยบิน
เอ้ยบินไม่ได้แต่ใช้อุปกรณ์ช่วยได้
ใช้อุปกรณ์ช่วยบินได้ช่วยให้บินได้
ของผมเนี่ยเป็นผู้หญิงใช่ไหม
ใช่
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 ใช่ มันมีหลายนี่เออมีเออใช่
ใช่เอ อ
มันมีหลาย
มันมีหลาย multiverse เหมือนกัน
โอ้โห ไม่ multiverse ไหนวะ
ตัวละครผมเนี่ยปล่อยใยได้ไหม
โอ้โหแม่งเจาะจงเลยแม่งเจาะจงเลยเจาะจง
ไปทางใยเหรอแสดงว่าของ
ใหญ่ได้เยื่อใหญ่อะ
เออ
เยื่อใหญ่ มันมีเยื่อใยไอเนี่ยมันมีเยื่อใย
เยื่อใย
ปล่อย
มันมีเยื่อใยแต่มันปล่อยใยไม่ได้ใช่ปะ
ปล่อยยายไม่ได้แต่ปล่อยน้ำได้
multiverse ผู้หญิงมีผู้หญิงด้วยของผมเนี่ยมีชุดเกราะไหม
อืม
มี
ชุดสูทฮีโร่มันเท่อยู่แล้ว
นี้ ขาดไม่ได้
ก็เขาเรียกว่าชุดเกราะเลย
เวลาลูกกระสุนชนจะดังเป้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 งอย่างนี้ด้วย
ก็รู้แล้วว่าเป็นเกราะก็ต้องเสียกันแหละ เอา
ของผมเนี่ย กล้ามใหญ่ใช่ไหม
อุ้ย
ก็ใหญ่อยู่นะก็ใหญ่
ก็ใหญ่
ก็ได้อ่ะ
ใหญ่
smart อ่ะ
มัน smart ทุกฮีโร่มันต้องกล้ามใหญ่อ้าวไม่มีเหรอ
ไม่มีกล้าม ไม่มีกล้ามตัวหอมแห้งกระหล่องกองอ่ะ
มี
มันก็ถือว่ากล้ามไม่ใหญ่แล้วกัน
ฮีโร่ผมเนี่ยเป็นสัตว์ใช่ไหม
ไกลเลยไกลเลยไม่ใช่ไม่มี
ไหนมึงมาบอกฮีโร่ที่เป็นสัตว์ให้กูดิอ่ะ
ไม่มี
มี
เป็นสัตว์บนเตียงเท่านั้นอ่ะ
ไม่มี
ต้องเป็นผู้หญิงแน่นอนถ้าพูดอย่างเงี้ย
เหี้ยผู้ชายก็เป็นได้
พอไอ้ผู้หญิงเนี่ยกูไม่ให้อะไรหรอกพอกูเขวมาหลาย multiverse เนี่ยคิดถึงเมียเลยเมียเก่งไงของผมเนี่ย
เอาครับ
มีเวทมนต์สามารถลอยได้ใช่ไหม
ถ้าแบบว่าให้ห่อเหินเดินอากาศเลยเนี่ยมันไม่ค่อยโชว์เท่าไหร่
แต่ส่วนมากจะเดินมากกว่า
ส่วนมากเดิน
เดินเจ็บขาด้วยเดินแบบเจ็บขา
คล้ายคนแก่
โอ้ยเหี้ยลึกเลย
ตัวละครผมเนี่ยหนังมีหลายภาคใช่ไหม
อืม
น้อยภาคเนี่ย
ไม่มีหลายภาคแต่ร่วมเล่นหลายเรื่อง
ใช่หลายเรื่องเลย
อืม
มันเป็นตัวที่
อ๋อ
คุยกับอย่างอื่นรู้เรื่องอะ
ของผมเนี่ยตัวสีดำใช่ไหม
แล้วแต่
แล้วแต่โอกาส
มัน
ในร่างกายมีอะ
มัก ส่วนมากจะออกไปทางสีโทนๆคล้ายๆกันมากกว่า
แต่ผิวขาว
ขับรถเก่งด้วยเอาช่วยอีกที
อุ้ย โอ้กูรู้ละ
ไอสัตว์มึงไม่ช่วยกูเลยมึงช่วยแต่พี่มึงอ่ะ
รู้ละอ่ะ
ของผมเนี่ยผมถามเลยนะ
มึงให้กูอย่าเพิ่งดิอย่าเพิ่งอย่างงอแงดิ
เวลาเขาโมโหเนี่ยเขาจะฉีกเสื้อใช่ไหม
ส่วนมากจะโดนเผาเสื้อมากกว่า
ของพี่ไม่ฉีกเสื้อเสื้อไม่ขาด
ไม่ชอบโดนยิงอ่ะแล้วเสื้อขาด
โดนยิงแล้วเสื้อขาด
แบบ
โอ้ยหลายตัวเลย
ลุยลุยเลย
เออลุยๆเลยอ่ะ
ตัวของผมเนี่ยใส่กางเกงในสีแดงใช่ไหม
เฮ้ย ไอ้เหี้ยพูดเหมือนตาเห็นเลยสัตว์
เฮ้ย
ไม่มันอยู่ข้างในมันใส่เสื้อ
ไม่
เออ
ผ้ามันไปเห็นเกงในมันได้ไง
เขาไม่ได้เอามาโชว์ไม่ได้โชว์
ไม่เคยเห็น
ตัวหนึ่งใส่โชว์ไง
มึงลามกจกกระเปดไง
ไม่เคยเห็นนะ
อ๋อไม่เคยเห็นไม่เคยเห็นหรือว่าชุดมันใส่วะ
เขาใส่
ไม่มีไม่มี
เออไม่มี
คาวินเคียร์
ไม่มี
ไม่มี
เปล่า
อ๋อ
ไม่มีใครช่วยเหลือกูเลย
เหี้ย
กูเนี่ยตายกูยังนึกอยู่ไอ้ที่ผู้หญิงเดินขาเป็ดใครก็ไม่รู้ โอ้ ตายจริงอ่ะผู้หญิงจริงเหรอของผมสรุปแล้วอ่ะ
ก็ถามมาดิจะได้
เออก็ถามมาดิถามคำถามแบบลึก
ถามดิ
ของผมอ่ะ ตัวสีเขียวใช่ไหม
หืม
เฮ้ยเขียวตัวนี้เขียวตัว
ใช่ใช่ใช่เขียวเขียวเขียว
ใช่
นี้เขียว
ใช่ใช่ใช่
โหหน้าตาที่ผ่านแล้วใช่หมดเลยไม่มีคำอื่น
แต่ส่วนมากอ่ะมันจะเป็นออกโทนสีเขียวมากกว่าเขียวมรกตอ่ะ
สิ่งสำคัญมันอะคือสีเหลือง
ใช่ ใช่สีขาวคือสีเหลือง
เออ
กูรู้แล้ว ตอบเลยครับ
อ่ะ ยังต้องรอต่อไป
เฮ้ยลองอีกรอบนึง
ไม่ แต่ผมขอตอบก่อนสไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมน
เฮ้ยเมื่อกี้ดี
ทำไมสไปเดอร์แมนวะ
แหมพูดตอนปล่อยใหญ่นี่ทำไมกึกกักกึกกักกึกกักกัก
โอเค
ไม่ต้องหลอกนะว่าเอ้ยอยู่บนหัวอยู่ตรงนี้
โอเค เปิดหัวเปิดหัวเปิดหัว
ฮ่าฮ่า
สไปเดอร์แมนมันมีแมนเหมือนกัน
ๆแมนไง
แมนเหมือนกันไง
ไปแล้วหนึ่ง
ไปแล้วหนึ่ง
ผมขอตอบว่า แบทแมนครับ
มั่วชิบหายเลยมันเก่ง
ถามอะไรไม่เกี่ยวกับแบทแมนเลย
เออมั่วถูก
บอกแล้วจริง
ของผมเนี่ย มีชุดเกราะไหมแต่เป็นเกราะเหล็กที่สามารถบินได้อ่ะ
ไม่
ไม่
ไม่มี
อันนี้ไม่มีชุดเกราะเลย
เสื้อผ้าติดหนังเลยติดหนัง
ใช่เสื้อผ้าแบบว่ารัดรูป
เกาะแท้เกาะแท้
เนื้อหนังเลยอ่ะคาเกีย
ของผมเนี่ยมีฉากหนึ่งที่โดนยิงใส่ลูกตาใช่ไหม
ส่วนมากมันโดนยิงพุนเลยอ่ะ
ไม่เคย
มันโดนยิงคุณแต่มันกันได้ตลอด
ไม่มีโดนยิงลูกตา
กันได้ไม่เท่าไหร่ยิงไม่โดนด้วย
เก่งเกินอ่ะ
หลบ
โอเคโอเค
ในหนังใหญ่ของผมหนังที่ออกโรงเกี่ยวกับพวกฮีโร่เนี่ยแม่งโผล่มาแค่เรื่องเดียวใช่ไหม
โอ้ยอันนี้เขาโผล่มาหลายเรื่องแล้ว
หลายเรื่อง
โผล่ตลอดโผล่ตลอด
ใช่หลายเรื่อง
หลายเรื่อง
ตอบไปได้ไหม
ต้องรอวนก่อน
ได้
อ่ะผมตอบเลยก็ได้
ตอบว่า
The Flash The Flash
ใกล้เคียง
ใกล้เคียง
ชุดสีแดงเหมือนกัน
สีแดง
ใกล้เคียงหลายแดงเลยอ่ะ
แดงแจ๋เลยอ่ะ
เฮียเดดพูล
ตอนแรก
ของผมคิดว่านะเมื่อกี้แบบได้คำใบ้สุดท้ายเลยยิงไม่ค่อยโดนกัปตันอเมริกา
มันยิงไปตอนไหนวะไอ้เหี้ยยิงไม่ค่อยโดน
เฮีย
ไม่ก็เมื่อกี้ไงแบบว่าโดนยิง
ไม่แล้วทำไมถึงยิงไม่ค่อยโดนวะ
โดนยิงจนพุนแล้วก็ยิงไม่ค่อยโดนด้วยไงที่พูดเมื่อกี้ไง
อ๋อ
ถูกปะวะ
โอ้ ย
เฮียตอบ
สี่คะแนน
โอ้เขียวเขียว
ต่อมาแล้วชื่อ
เหลืองเหลืองโลกิ
เฮ้ย ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
เย้
โอ้ยเฮีย
ไม่รู้ในเรื่องอะไรรู้ใน ROV ไงที่แม่งเดินถือลูกเหลืองอ่ะ
กรุงเทพใช่ปะ ยาวยาวยาว
รอบแรกก็เอางี้เลยเหรอ
ยาว โคตรโง่เลยเรื่องนี้อยู่ในภาคกลางมะ
ไม่ใช่ภาคกลาง
ไม่ใช่ภาคกลาง
รู้หรือเปล่าว่าภาคกลางหรือเปล่ายังไม่รู้เลยอ่ะ
เออ ของผมเนี่ย
ไม่ใช่
ยัง จังหวัดของผมเนี่ยตึกเยอะไหมครับ
ก็เริ่มเยอะเริ่มใช่ตอนนี้เริ่มเยอะตอนนี้
เยอะนะมันเยอะทุกเยอะเยอะเยอะ
น้อยมึงไม่มีความรู้
เริ่มเยอะ
เยอะ
จังหวัดพี่ตึกน้อยมากแม่งมีแต่โรงงาน ของจริง
อืม
เฮ้ยไม่
เอ้
นี่
บอกงี้
ย
จะบอกเลย
เลยเหรอเออแต่ก็ถือว่าตึกป้าพวกโรงงานเขาทำไว้ว่าเป็นตึกวะจังหวัดผมเนี่ยอยู่ในภาคอีสานวะ
เออก็ใช่ โอ้ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่
โอ้โห
อีสานที่อะไรไม่ใช่
บ้าเปล่า
พี่ตีมีพิรุธว่ะ
ของผมในภาคใต้ใช่ไหมด้ามขวานอ่ะด้ามขวาน
กูไม่รู้
ไม่ใช่ไม่ใช่
ถ้าย่อให้ก็เกือบถึงเกือบถึงเกือบถึง
ก็
อุ้ย
ไม่รู้ว่าถูกหรือเปล่านะ
ใต้ไหม
ไม่
มันยังไม่ใต้
ยังเกือบไปถึงเกือบไปถึง
ไม่ยังไม่ให้ลืมถามอีกเหรอ
อืมจังหวัดผมเนี่ยพูดภาษาถิ่นกันไหม
ก็
มีภาษาถิ่น
มีบ้างมีบ้างมีบ้าง
มี
ส่วนมากพูดกลางคนมีตรงมีตังเขาไปอยู่กัน
อ๋อ
พูดกลางก็เยอะ
เชียงใหม่เหรอมั้ง
ของผมเนี่ยจะถามอะไรอยู่ไอ้เหี้ยไม่มีความรู้เกี่ยวเรื่องนี้เลยแต่
ผมมือง่ายมากเลยให้มึงเจาะ
ผลไม้ขึ้นชื่อคืออะไร
โอ้โห
โอ้โห
อันเนี้ย
ไม่
มึงอะทำให้พวกกูดูยากไอ้สัส
ไอ้เหี้ย
ยากไปเหรอ
โง่เลย
มึงถามอันเนี้ยกูดูโง่เลยไอ้เหี้ย
ขอโทษขอโทษอ่ะเอาเป็ดแล้วกันอาหารขึ้นชื่อ
โอ้โห
โอ้โห อ่ะ
หนักกว่าเดิม
เอาเป็นว่าข้าวเหนียวส้มตำต้องมีแล้วกัน
กะเพราหมูก็ต้องมี
ไอ้เหี้ย
ชอบ
ไม่ได้อะไรจากคำถามนี้เลยนะ
มีสัตว์เลี้ยง
กินข้าวเหนียวเป็นหลัก
มีสัตว์เลี้ยง
ของผมอ่ะถ้าคนจะไปอ่ะต้องไปเล่นทะเลใช่ไหม
ไปทำอะไร
เอ้ยมีทะเล
ไม่ทำ
ไก่
มีทะเลจังหวัดเนี้ย
ใช่เหรอ
เออไก่ไก่
อ๋อ
ใช่ไหม
มีเออมี
เออมีก็ได้
มีทะเลมีทะเลมีทะเล
มี
กูว่าคำถามนี้กูจะไม่ถามมันแต่กูก็จะถามเหมือนกันอ่ะ ถ้าบอกถ้าจังหวัดยับ
จังหวัดผมเนี่ยหมูยออร่อยใช่ไหม
หมูยออยู่จังหวัดไหนยังไม่รู้เลย
ไม่ใช่
หมูยออร่อยไหม
หมูยออะไรอ่ะ
หมูยอไม่อร่อยแต่หมูหันอร่อย
หมูยออร่อยในเซเว่น
อุ้ย
หมูหัน
หมูยอมีในเซเว่นเซเว่นที่เนี่ยมี
อ๋อโอเคโอเค
หมูยออุบลเนี่ยในเซเว่นมีขาย
ไปว่าไม่ใช่อุบล
ไอ้เหี้ยเอ้ยมันจะลงใต้มันไม่ถึงใต้ได้ไงวะพี่ชิบหายยากจัดเลย มองเข่งใหญ่เลยไอ้เหี้ย
อุ้ยแต่พี่ตีถือว่าได้ไปเยอะนะผมถ้าเป็น
ยากยาก
เออ
ผมผมรู้เลยว่าก่อนถึงภาคใต้คือภาคอะไร
จังหวัดผมเนี่ยทะเลมีม้าใช่ไหม ขี่
ทะเล
ทะเลมีม้า
ม้า
ม้า
มีมา
มีจังหวัดนี้มี
ม้า ขี่ม้าข้างทะเลนะ
เออมี
เออมี
จังหวัดนี้มี
มี
แม่งขี่ม้าทุกทะเลอ่ะกูเห็นอ่ะ
เออ
<laughs> พัทยาก็มีอะไรก็มีมี
อ๋อ
มีหมดมี
มีเออได้เยอะแล้วเนี่ยได้เยอะแล้วเนี่ยได้เยอะแล้วเนี่ย
จังหวัดผมเนี่ยมีห้างดังไหม
โอ้เยอะ
มีมีมี
เยอะเลย
ว่างดังมี
มีอยู่แล้วอ่ะ
มันมีอยู่แล้วอ่ะใช่เยอะแทบทุก
มีอยู่แล้วอ่ะ
มีห้างดังแล้วก็มีร้านเหล้าดังๆเยอะด้วย
ภาคอ่ะ
เอ้ย
โอ้โห
ช่วยเยอะเลยนะ
โอ
เออช่ว้ยเยอะเลยนะ
ย
ไม่
ของผมเนี่ยอยู่ภาคใต้ไหม
โอ้ยสามคำถามรอบสาม
ไอ้เหี้ยวัดไข้กับข้าวเหนียวเหรอวัดไข้กับข้าวเหนียวเหรอ
ไม่อยู่
โอ้ยเฮ้ย
ไอ้เหี้ยเอ้ยกูไม่คุ้มคำถามนี้เลยสัตว์
ไม่ต้อง
ใต้ของขวานบน
เออเออก็ถือว่าเป็นภาคใต้อ่ะ
ใต้อีสานอ่ะ
อุ้ย
เฮ้ยโอ้โหพี่โคตรช่วยเลยอ่ะ
เออ
กูยังไม่รู้เลย้ไอ้เหี้ยกูรู้แล้วไอ้สัตว์กูตอบมั่วแม่งเลยเอาเดี๋ยวเต้าไปกู
โอ
อ่ะของผมเนี่ย
ตอบแล้วเอา ไม่ใช่
มีคำว่าบุรีไหม
โอ้โห
ไม่มีไม่มี
ไม่มีบุหรี่แต่มีบุหรี่
ไม่มีอาช่วยเลย
ไม่มีไม่มี
ไม่มีบุรีแต่มีบุหรี่
ไม่มี
ไม่มี
มีบุรีในอำเภอ
เออใช่
บุรี
กูไม่รู้
มี
ไม่รู้เหมือนกัน
มีบุรีนะมึงไม่ใช่นี่มึงรู้จักเหรอเอา
มี
เดี๋ยวไม่แต่มึงตอบด้วยนะอำเภออะไร
มี
ของผมเนี่ยใช่จังหวัดราชบุรีป่ะ
ถามที่ตอบเลยสัตว์
ไม่ใช่
อันนี้คือคำถามเลยเหรอ
โอเค
เดี๋ยวก็หมดแล้ว
คำถามได้เหี้ยมากเลยนะอ้าว
ของผมเนี่ยจะไปชุมพรเนี่ยต้องผ่านใช่ไหม
ถึงก่อนชุมพร
ไม่จะนั่งเรือก็ไปได้แต่อ้อมหน่อย
ไปทำไมต้องถึงชุมพร
กูรู้แล้ว
นี่
จังหวัดผมเนี่ยเว้าเหนือกันส่วนใหญ่ใช่ไหม
ก็บอกอยู่ว่าพูดกลางมันต้องอูแม่วะ
กูอ่ะ
เอออู้เหนือก็
อ๋อ
ไม่
ว้าวเหนือ
เอาเหนือ
ลูกผสมแม่ลูกผสม
อู้เหนืออู้
ลูกครึ่ง
อ๋ออู้เหนือ
เหนือ อู้เหนือใช่ไหมเจ้า
นี่
เลยแหละ
ก็มีบ้างฮะเจ้า
ไปทุกครั้งเห็นแต่คนพูดกลาง
ก็อยู่เชียงรายแต่ไม่
เอา โอ้ ตายแล้วคัดก่อนแกโง่ดิวแกโง่นะ
อ่ะ
ออกไปเชียงรายเลย
ผมจะตอบเลย ขอตอบว่าศรีสะเกษศรีสะเกษ
แล้วก็ศรีสะเกษมันอีสานใต้เหรอ
ไม่รู้กูมั่วเลยกูไม่รู้เฮียอะไรไม่รู้กูมั่วเลยกูไม่รู้เฮียอะไร
เฮ้ยใกล้ใกล้
แม่งมั่วถูก
เกือบ
ยอดเกือบใต้สีเกตนิดเดียวเอง
สุรินทร์ไม่บอกว่าแดกหมาวะ
ไม่กินหมา
ไม่รู้เขาไม่กิน
ใช่เหรอ
มึงไปอยู่ที่ไหนมาเนี่ย
ขอโทษขอโทษ
สกลกินหมา
ขอถามก่อนนะครับของผมเนี่ยอยู่แถวแถวนี้ใช่ไหม
ก็ไม่ไกลตรงนี้นะ
ไม่ไกลไม่ไกล
ก็ไม่ไกลมาก
ไม่ไกลแถวนี้พี่ไม่เจาะจงว่าแถวไหนด้วย
ไม่ไกลไม่ไกล
ถ้าเดินอะไกลอยู่
อะไร
เอาลูกเฮ้ย
ใกล้เลยแล้วกันแต่ถ้าเดินก็เมื่อยเอา
อ่า ก็ตอบไม่ถูก
เอาผมเจาะจงเลยคำถามผมอะจังหวัดเนี้ยดังๆเลยนะมีคำว่าโพธารามอำเภอโพธารามอะ
คนรามอยู่จังหวัดอะไร
ก็เมื่อกี้ก็ลาดลีไม่เหรอ
เออ
ไม่ไงก็เจาะจงอีกรอบหนึ่งไงว่าใช่หรือเปล่า
อ๋อเหรอ
มึงเด็กที่ไหนเนี่ยเอา
ตอบเลยแล้วกันนะถ้าไม่ถูกก็แสดงว่าโดนปั่นประจวบคีรีขันธ์
โคตรเจ๋ง รู้ได้ไงวะ
เกือบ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 
เขียนเหมือนบิ๊กเบอร์เลย
เกือบถูกเกือบถูก
โอ้ยเหี้ยโอ้ย
เห็นไหมบอกแล้ว
ประตูสู่ภาคใต้
เออไหวสัตว์เอ้ย
แม่
ขอตอบ
อ่ะ
เชียงใหม่
ไม่ถูกแล้วไม่ใช่แล้ว
มึงต้องตอบแล้วล่ะมันหมดรอบแล้ว
กูให้เลยยังไงก็ไม่ถูก
โอ้โหนนทบุรีอะ
ไปก่อน
โอ้ย ปทุมธานี
สวนสยามอยู่ปทุมมะ
เออใช่
มีทะเลไง
สยามทะเลกรุงเทพเหรอ
ทะเลกรุงเทพ
ทะเลกรุงเทพไง
อ่ะโอเคลงสุดท้าย
ล่องเลยหมูหันมาเนี่ยลาดบุรีอะ ลาดบุรีอะ โอ้โหแม่งติดลาดบุรีเลย
ไอ้นะกูบอกแล้ว
กูใกล้ๆกันจังหวัดพี่น้อง
เลี้ยวขวาบ้านโป่ง
พี่ถามว่าไอ้เลี้ยวก่อนอำเภอปทุมธานีคืออะไรบุรีอ่ะ
เออบุรี
กบินบุรี
เออเดี๋ยวบ้านบุรี
นี่
อ๋อเหรอ
อาชีพของผมเนี่ยนั่งอยู่หน้าคอมไหมครับ
ก็
มีบ้าง
บ้าง
มีบ้าง
มีเลยอยู่บ้านนั่งเล่นเกม
มีบ้างยามเหงา
อืม
ส่วนมากจะนั่งหน้าใหม่
เอ อุ้ย
โอ้โห
รอบแรกเอง
โอ้โห เย่
เอาผมไม่
อย่างนี้ก็รู้แล้วอะ
พี่ต้องช่วยผมบ้างแล้วล่ะ
ไม่ช่วยอ่ะช่วยไม่ได้อย่า
ได้
ของผมเนี่ยเป็นข้าราชการปะ
มาโกงกัน
ไหน
อ่าใช่ใช่
มีเอกชนด้วย
มันมีอยู่แล้ว
รู้เลยรอบหน้าตอบเลย
เด็ดเย่ไปเก่งเสร็จแล้ว
ส่วนของผมเนี่ยเป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์หรือเปล่าเป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์หรือเปล่า
นี่ ของมึงอะห่างไกลจากคำว่าผู้พิทักษ์มาก ห่างไกลมากเอาจริงๆ
คนละขั้วเอาเนี่ย
เออคนละ
อาชีพผมเนี่ยชุดสีเขียวใช่ไหม
มีใส่ชุดสีเขียวมี
มันแล้วแต่
แล้วแต่ที่ด้วย
มันแล้วแต่มันไม่
กินสิ
สีชมพูสีแดงสีดำมีหมดอ่ะ
ของเขาผมเนี่ยเป็นรัฐวิสาหกิจปะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่อ่ะ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ราชการนะ
ไม่ใช่กลิ่นครับ
ไม่ใช่รัฐวิสาหกิจครับ ของผมเนี่ยต้องใช้เสียงใช่ไหมครับ
โอ้โหใช่ครับต้องใช้เสียงเป็นหลักเลยครับ
จำเป็นมาก
ใช่ครับ
น้ำลายฟูมฟอดหมดอะ
พันนี่นะ
แกคือใคร
ๆไม่ตอบไปเลยถ้ารู้ตั้งแต่รอบแรกอ่ะ
เอาไว้ตอบไว้ตอบ
ผมตอบเลยคุณครู มันมีเอกชนด้วยด้วย
อาชีพของผมเนี่ยทำงานเป็นหลักเป็นแหล่งใช่ไหม
ใช่
มี
แล้วแต่ที่
ทั้งในสถานที่และนอกสถานที่
นอกสถานที่ แล้วแต่เขาจะให้ไป
ใครให้ไป
มาผมพูดแค่นี้พอ
อาชีพของผมเนี่ยเคยเป็นนายกไหม
อาชีพผม
อาชีพของผมเคยเป็นนายกไหมกูไม่เข้าใจคำถามว่ะ
ไหม
อาชีพของผมอะเคยเป็นนายกไหม
ผมรู้ว่าเจาะจงอาชีพอะไรมันเจาะจงอาชีพทหาร
อ๋อ ไม่ได้เป็นพวกนี้เลยอ่ะไม่เกี่ยวกันเลยอ่ะ
จะอยู่เครือเดียวกันไก่โลมอ่ะ
อาชีพของผมเนี่ยต้อง ใช้รถเป็นหลักไหม
ใช้
ใช้
ใช่
ใช้เลยอ่ะแต่
แค่ไปทำงานก็ต้องใช้รถไปทำงานแล้วมันจะเดินไปว่าหลักไกล
เว้ย
กูรู้แล้ว
เนี่ยใบให้ว่าเวลาใช้รถเนี่ยแสบตามากเลย
กูรู้แล้วไม่ต้องใบ้กูหรอกกูรู้แล้ว
เฮ้ยมันผิดไปแล้ว
พูดได้เชื่อได้พูดได้
เอาเหรอโอเคโอเค
ของผมเนี่ยอาชีพเดียวกันกับนัตติงนะครับ
อาชีพนัตติง
นะติงเซมเบ้เหรอ
และติง hardcore ไง
นั่นมันนัตต่อย
การทำงานคล้ายๆกัน
ใช่
คล้ายๆกันแต่
คล้ายๆกัน
ใช่แต่จุดประสงค์
คนละอย่าง
คือใช้เสียง
ใช่ของพี่อ่ะจะขี้โม้
อืม
ส่วนใหญ่ขี้โม้
ใช่น้ำลายฝอยอ่ะ
ไม่รู้เฮียอะไรอุ๊ยไม่รู้อะไรแล้วชอบพูดอ่ะ
เฮ้ย อ่ะ อะไรพี่ตีอ่ะ
ของผมอ่ะ มีอาวุธปืนประจำกายใช่ไหมที่แบบเขาให้มาเลยอ่ะ
มีอาวุธประจำกายแต่ต้องแบบไปเอาตาม
อืมใช่
แบบ ที่เป็นที่เป็นที่
ใช่
เป็นที่เป็นที่มีอาวุธหมด
ไปที่ไหนก็มีอาวุธ มีปืนหมด
มีปืน
ทุกที่ที่ไปมีปืนหมดอยู่ที่ว่าปืนนั้นมีกระสุนหรือเปล่า
อย่าเดี๋ยวลึก
มีแป้งด้วยมีแป้งติดตัวด้วย
อาชีพผมเนี่ยรักษาคนไข้ไหม
รักษา
ก็รักษา
รักษาใช่
ส่วนหนึ่ง
รักษา ทำให้เลือดลมดีขึ้นนะ
ของผมเนี่ยเกี่ยวกับการเก็บศพไหม
กูว่าแล้ว
เกี่ยวที่ไปก็มีคนตายง่ายๆเลย
จำเป็นมาก
กูรู้แล้ว
ไปที่ไหนก็มีคนตาย
กูรู้แล้ว
อาชีพผมเนี่ยออกทีวีไหม
โอ้โห
โอ้โหอาชีพไหนมันก็ออกทั้งนั้นวะ
เอออาชีพมันทุกอาชีพมันออกอะ
เออ
ออกสักพัก
เนี่ย
มันมีข่าวอยู่แล้ว
เออ
เออ ก็ ออก
สิบตำรวจโทนายนี้นายนี้คดีนู้นคดีนี้ก็ออกตลอด
อืม
ออก
ออก
ที่ผมเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องเล่าการละครั้งหนึ่งใช่ไหม
เออใช่เป็นเรื่องเล่ามันเป็นเรื่องเล่าใช่
โกหกไม่เจริญนะ
มันเป็นเรื่องเล่า
เรื่องเล่าต้องมีเหล้า
เออเป็นเรื่องเล่า
แล้วก็ต้องมีเหล้า
ไปแล้วกู
มันต้องมีเหล้าอ่ะต้องมีเหล้า
มีแป้งติดตัวตลอด
ไปที่ไหนมีปืน
คือเจอปืนเนี่ยเหรอ
ไม่บอก
เหี้ยอะไรวะนี่เหี้ยโจรเหรอ
สวยด้วยนะงามด้วย
อาชีพผมเนี่ยทำให้ทุกอาชีพมีความสุขใช่ไหม
เออก็
มันก็ทุกอาชีพเรื่องนี้ทำให้มีความสุขได้
ไม่ยกเว้นพระดิ
อ่า
มันก็เอื้อกันหมดนะทุกอาชีพอะ
ไม่ได้มีความสุขแต่ว่าจะเป็นสุขภาพดีมากกว่า
พระหาหมอได้วะ
อืม
อันนี้รอบสุดท้ายถามไม่ได้เลยฮะต้องตอบเลยฮะผมถามได้ดิเพราะผมลองสุดท้ายแต่ผมอยากตอบได้5คะแนนอะนักดับเพลิง เพราะผมลองสุดท้ายแต่ผมอยากตอบได้5คะแนนอะ ไอ้เหี้ย
อันนี้ผมต้องตอบเลยใช่ไหม
แล้วแบบแล้ว
ใช่
ไม่รู้แล้วพูดไปเรื่อย
ติดฝอย
บอกว่านั่งอยู่หน้าไม้อย่าคิดอะไรหรอ
ดีเจเหรอ นั่งอยู่หน้าไมค์ด้วย นักข่าวแล้วกัน
เป็นคำตอบที่
พี่
แม่งไม่ได้ใกล้เคียงเลยไอ้เหี้ย
อาชีพเฮียมันมีแป้งเหรอพี่
ตอบเลย
เออก็มีปืนไปไหนมีปืนอ่ะ
มันมีปืนต้องมีปืน
เออ
ไอ้เฮีย
มันมีเรื่องเล่าตอบเมื่อกี้ก็ให้ไปเยอะแล้วมันมีเรื่องเล่าอ่ะ
เรื่องเล่า ผู้คุมนักโทษเหรอ
เอาเปิด
เด็กหญิง
ผมว่าตอบนะ หมอนวด
เออถูกไอ้เก่งไปเก่งซะแล้ว
เออเก่งจังวะ
ผมว่าตอบนะหมอนวด
ถูกไอ้เก่งไปเก่งซะแล้ว
เออเก่งจังวะ
โอ
อุ้ย้
ย
ดังวะน้อง
โอ้
ตัวกูรู้จักอยู่กับคนอื่นหมดเลย
เอ้ยเหรอ
ของผมเนี่ยอยู่ทีมชาติบราซิลวะ
ชื่อเนี้ย มีอยู่แล้วในบราซิล
ไม่ได้อยู่บราซิล
ไม่ใช่คนบราซิลหรือไม่ได้อยู่บราซิล
ไม่ใช่คนบราซิล
โอเคโอเคไปตัดไปหนึ่ง เขิน
ไอเนี่ยผิวสีดำหรือเปล่า
ผิวสีแทน
ค้ำค้ำ
แทนดำไม่ดำ
แทนที่ขาวอ่ะ
โอ้ตายจริงอ่ะ
กีฬาผมเนี่ยเคยได้แชมป์โลกไหม
ถ้าถามว่าเคยได้ไหมอันนี้กูไม่รู้อ่ะ
นานยังวะ
ปีอะไรไม่รู้อะ
เคยได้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 
เคยได้
เคยได้อ่ะเพราะ
เคยได้ครั้งเดียวด้วย
นี่
อุ้ย
อันนี้คือตัดทุกอย่างเลยนะเตะอยู่ในอังกฤษปะ
ใช่
เคยเตะ
เคยเตะอยู่ในอังกฤษ
เคยเหรอ ใช้คำว่าเคยเหรอโอเคงั้นไม่ใช่แมนยูลิเวอร์พูลเลยสัตว์
ของผมเนี่ยตอนเนี้ยเขาไปอยู่ซาอุใช่ไหม
เฮ้ยไอ้เหี้ยมันตาเห็นเลยอ่ะ
เฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ย
เฮ้ย
เอาดีๆ
เฮียฉลาดเฉย
เก่ง
เอาดีอันนี้ที่
เก่ง
ซาอุใช่ไหมเรื่องจริงปะเนี่ยเหี้ย พวกกูไม่รู้นักฟุตบอลพวกมึงก็อย่าแกล้งกูเลย
เฮ้ยไม่รู้เลยไม่มีอะไรในหัวตัวรู้จักมาอยู่บนหัวคนอื่นหมดแล้วอ่ะของผมเนี่ย มีรอยสักแขนขวาป่ะ
โอ้โหยังไม่แบงค์แคสเหรอ
คินคีน
กินคีนควายควาย
สัตว์ทิ้งไปหนึ่งเหี้ยแม่งโคตรเยอะเลยสัตว์ไม่สักเนี่ย
คนรู้จักไงพี่
อ่ะพี่เจ๋อะ
ไอ้เหี้ยจะถามไงมันแคบๆวะปัจจุบันยังเตะอยู่บนเกาะอังกฤษหรือเปล่า
ปัจจุบันไม่เตะ
ไม่เคยเตะ
ไม่เคยเตะไม่เคยมาเตะเลยใช่ปะไม่เคยมาเตะเอ้ยเคยดิต้องเคยมาเตะมันเคยมาเตะ
มาแบบ
อ๋อ
มันเคยมาเตะมันต้องเคยมาเตะใช่มันต้องเคยมาเตะ
นักบอลคนนี้เคยมาเที่ยวประเทศไทยอ่ะ
คนเยอะเลย
มาเยอะจัด
ใช่ใช่ใช่
อ่ะแถมให้หน่อยเกี่ยวกับแฟบอ่ะ
นักกีฬาผมเนี่ยรวย10 อันดับไหม
ไม่รู้ว่ะ
10 อันดับแรก
ไม่ติดโอ้สิบอันดับแรกมันไม่ติดโผเลยมันไม่รวย
อันดับแรก
โลก
ในโลกอ่ะอุ้ย ในโลกแม่งมีคนรวยกว่า ของผมเนี่ยไอเนี่ยชอบพุ่งล้มใช่ไหม
เคยดูก็มีลมบ้าง
ชอบกัดแขนคนอื่น
ใช่ล้มขี้เก๊กด้วยไอ้เฮียเนี่ย
โอ้โหได้เยอะเลยอย่างเงี้ย
ขี้เก๊กจริง
แม่งเก๊กจัดอะ
ถ้าคำถามต่อไปใช่กูตอบเลยอ่ะ
ของผมเนี่ยชอบเต้นโมซาโมซา อาซิมูเซปิมาซาไอเซซิเปโรไอไอ
ตอบเลยตอบเลย
เอ้ยตอบเลยนะ
ไม่ได้แล้วตาหน้า
ไม่ตอบ
ตาหน้าตาหน้า
หน้า
ต้องเป็นใครวะอยู่ทีมผีแดงว่าตัวเนี้ยแมนยูอ่ะ
โอ้
เคยอยู่
เฮ้ย
เฮ้ย
ยังอยู่
อยู่
อยู่
เกือบไม่อยู่แล้วแต่ยังอยู่อันนี้บ้านสวยนะเกือบไม่อยู่แต่ยังอยู่
เกือบไม่อยู่
สองคน
กูถามว่าผิวสี
อันนี้ยังไม่ถามเนี่ย
เตะอยู่ลีกเยอรมันใช่หรือไม่
เขาเลิกเตะไปแล้วครับ
เตะแล้ว
โอ้โหไอสัตว์คนหายัดแม่ เขาเคยเตะอยู่ลีกเยอรมันใช่หรือไม่
ก็บอกอยู่ว่าเขาเกี่ยวกับแฟบ
เอออ่ะ
เตะผมเนี่ย
เออเนี่ยตรงตัวเลย
ผมเนี่ย
ยุค 90 น่ะจะรู้ดีเลยแต่
อ่ะ
เงียบก่อน
เออเงียบก่อน
เอาไม่ถึงนะ
ไว้ทรงผม skinhead ใช่หรือไม่
ใช่ ใช่ใช่เจาะจงเลยใช่
เคยไว้เหรอวะ
ไอ้เหี้ยไม่ได้เหี้ยเลย
ผมขอถามว่าของผมเนี่ยใช่นักเตะบราซิลหรือไม่
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ครับ
เอาดี
ไม่ใช่ไม่ใช่
มึงเชื่อกูได้ปะล่ะ
ๆไม่รู้
มันเคยล่อคนบราซิล
เคยล่อ
รู้เยอะไปแล้ว
มันกดสาวบราซิลยู่เลยอะ
อันเนี้ย ของผมเนี่ยเตะให้ทีมชาติบราซิลใช่ไหมครับ
ไม่ใช่น่าจะตัวเดียวกัน
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่เคยเตะอยู่ทีมชาติบราซิลหรอ ไม่เคยเลยเหรอ
ไม่เคยเลยถ้าเคยก็โกงโดนติดคุกแน่นอน
เคยเป็นกัปตันทีมแมนยูป่ะ
เฮ้ย ไอ้เหี้ยแม่งเหมือนแม่งรู้เคยปะวะ
เฮ้ย มันย้ายไปแล้วนี่หว่าล่าสุดไม่ใช่แล้วไอ้สัตว์เอ้ย
เคย
เอ้ย
เอ้ย
เอาไปดิคำถามสุดท้ายไอ้เหี้ยกูยังไม่มีในหัวเลยตอนเนี้ย
ยากไม่เคยเตะทีมอังกฤษ ไม่เคยเตะอังกฤษเลยใช่ไหมไม่เคยเตะลีกเยอรมันใช่ไหม
เฮ้ยจะให้ผมบอกกี่ทีเนี่ย
เคยบินมาอังกฤษมาเตะ
แฟบมันคืออะไรวะแฟบ แฟบกระเด็นด้วย
เป่ายูวีไว้
อ่ะ
โอ้ยตีทั้งโง่อย่างนี้ไม่ให้เล่นแล้วนะ
อยู่ทีมชาติฝรั่งเศสใช่หรือไม่
เออ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่เยอรมันไม่ใช่อังกฤษไม่ใช่ฝรั่งเศสใช่วะ
ไปเร็ว
นักเตะผมเนี่ยเป็นกองหน้าใช่หรือไม่
เจาะจงเหรอใช่
เคยเป็น
มันเล่นได้ทั้งกองหน้ากองกลางปีกซ้ายปีกขวาปีกหน้าปีกหลังปีกบินก็มี
ปีกไก่
อันนี้ของผมถามว่ามันเป็นผู้นำเทรนตอนยุค 90 ใช่ไหมไอ้นักเตะคนเนี้ย
ผู้นำเทอะไรวะ
แบบว่าทรงผมอ่ะถ้ามันตัดทรงอะไรอ่ะคนชอบตัดตามอ่ะ
อุ้ย
มูมีหลายคนนะ
ใช่ครับผมตอบให้เลยว่าใช่
มันมีหลายคน
90
รู้เหรอ
ซานเดลโกโมเนส
ใครวะพี่
ไอ้วะไอ้
ไอ้นี่ไงในหนังไง
โกเกมหยุดโลกไงใช่
เออ
อ๋อไม่ตอบให้ผมได้อะไรมั่งดิไอ้เหี้ย
ไหมเนาะ
ใช่ใช่ใช่
กูยังไม่ได้อะไรเลย
เอาก็ใช่ไงก็ซานเดลโกโมเนส
ใช่ใช่ก็คนตามก็ได้อยู่อ่ะผมที่ผมพอรู้นะ
ก็เยอะแยะวะเทนอ่ะ ก็ได้อยู่มันก็ไม่ค่อยเท่าไหร่หรอก
ติ๊กเจษฎา
อยู่ร้านตัดผมเต็มไปหมดเลย
อุ้ยกูรู้ละ กูรู้ละเอาพี่ไม่ถามอีกทีเหรอ
ผมตอบเลยแล้วกัน ถามอีกทีก็วนมาหาผมแล้ว
อ๋ออยากได้5 คะแนน
อะไร
ไม่รู้แล้วตอบไปคริสเตียโนโรนัลโดกัน
ทำไมพี่โง่ขนาดนี้วะ
ครับ
โอ้โหเหี้ยก็โรนัล
เหลือมึงกับกูแล้ว
โรนัลโดถูกแล้ว
โดไง ไอ้เหี้ยโอ้โหไอ้สัตว์
โอ้ยอย่างนี้ผมต้องตอบให้ถูกได้พี่อาร์
ตอบมึงตอบไอ้นัท
คำตอบ
แฮร์รี่แม็กไกว
โอ้
นี่คือคนไม่รู้เรื่องบอลเหรอ
โห
ไงก็ถามเจาะจงแล้วไง
มันน่ะรู้ไอ้โลมารู้
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ไอ้เหี้ยเอ้ยกู
ถ้ากูตอบไม่ได้
แล้วก็นิโก้วิลเลียน
โรนัลดินโญ่
เฮ้ย
เฮ้ยเปิดดิ
เปิดดูดิ เย็นเย้
เฟรมหลุดเฟรมหลุดเฟรม
เฟรม
เฟรม
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ผมลีโอเนลเมสซี่
เย็นเย้
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
เก่งว่ะ
ทีเด็ดทีสุดท้ายขอตอบว่า เดวิดเบคแฮม
เฮ้ย
ตอบได้หมด
เฮ้ย
โอ้โห
ได้1 คะแนนเองนี่
ก็เป็น6
ก็ 5 กับ
ไม่
6ครับผมและตอนนี้นะฮะเกมก็ได้จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับเราหาคนแรกและคนโหลได้แล้วนะฮะคนโหลคือผมคนที่ชนะนะครับคะแนนนำสุดก็คือริว และตอนนี้ฮะมันมีคนที่คะแนนเสมอกันตอนนี้ผมโดนลงโทษแล้วนะแต่ว่าจะหาคนโดนลงโทษเป็นเพื่อนผม
ใช่ เพราะว่าเราสองคนท้าย
มันต้องมี ใช่ต้องเอา2 คนสุดท้าย
แต่มันมีคนคะแนนเท่ากัน
6 คะแนนเท่ากันผมได้5ครับผมเดี๋ยวเนี้ยเราจะมาจับให้2 คนจับกันใครได้แต้ม
ใครใหญ่สุด เอ็ดหรือคิง
เอเล็กสุด
เอเล็กสุดนะ
เอเล็กสุดนะใครได้แต้มเยอะชนะ
นะโมพุทธายะ
แม่งโดดออกมาเลยเอ้า เอทีวะเอดอกจิกวะไม่ต้องลุ้นเลยไป1 2 3ฮึบ
2 3 กูเห็นขอบไอ้ฮิปเปอร์แล้วหายแน่นอน
เอาละนะครับก็ถึงนะเวลานะฮะที่พวกเราจะโดนลงโทษแล้วนะครับสองคนสุดท้ายนะครับ
ขอต้อนรับน้องใหม่หน่อยแล้วกันนะ
มาเกมแรกก็โดน
เกมแรกก็โดนเลย
โดนไม่อะไรต้องมาโดนแบบเสียงรวมอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ไงผมเห็นพี่โง่ผมเลยโง่ตามพี่จริงๆแล้วอ่ะ
โง่เป็นกรรมพันธุ์นี่หว่า เริ่มล้าว
พี่อาร์ตอยู่ตรงไหนวะ ไม่ให้กูเก่งเลยอ่ะ ต่อยยาก วันนี้แสบ
อ่ะครับก็โดนทำโทษเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ
ติดตามอยู่ไหน
ตาปิด
เดี๋ยวรอบหน้านะฮะเดี๋ยวเอาอีกเดี๋ยวเล่นอีกนะครับ
ใครอยากต่อยให้มาได้นะครับ
อ่ะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะยังไงก็ฝากพี่ๆน้องๆนะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องสี่แยกซอย7ด้วยนะครับคลิปนี้พวกเราขอตัวไปก่อนสวัสดีครับ ไอ้นิวมันโดนหัว ยิ่งหาเรื่องต่อยเลย เฮียไม่ต่อยหัวทำไมอ่ะ